สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูหนอนน้อยนะคะ หนอนน้อยกินท้องเต็มอิ่มเลยค่ะ แน่นท้องมาก นอนจะหลับแล้วเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลย โอกโอกโอกอยู่ จะออกทางปากแล้วเนี่ย กินเยอะขนาดนี้ ดู ดูท้อง เป่งปังมากเลย นางอิ่มมาก ดูหน้านาง อิ่มไหมคะโอน โอน ดู ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที อุ่นง่วงแล้วค่ะ อุ่นเล่นมาทั้งวัน เขาจะนอนช่วงนี้ละค่ะ หกโมงครึ่ง ทุ่มหนึ่ง เขาจะเข้านอนละ ดูท้อง ดูท้อง โอ้โห นี่เอามาได้แค่ไม่กี่วันเองนะนี่ ตั้งแต่วันที่ห้า สิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบกว่าวันเอง ดู โอ้ย ตาย จุกท้อง ไหนไหน แม่ดูท้องดิ โอ้ย อิ่มมากไหมคะ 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 อุ่น เขาอุ่นนะคะ เขาผิงไฟอยู่ตรงนี้ นี่เตาไฟ นี่เตาฟืน สุมไว้ให้เขานอนนี่ที่นอนเขา ดึกๆเขาก็จะเข้าไปนอนนี่ค่ะ ใส่ฟืนไว้ให้เขา นี่ฟืนเราต้องแช่น้ำไว้นะคะ เพราะว่าไม้มันไหม้เร็ว นี่ค่ะ เตาแก่บอกไม้อันนี้มันไหม้เร็ว เราต้องใส่แช่น้ำไว้แล้วมันก็จะไม่ไหม้เร็วขนาดนี้ เราก็จะใส่ไว้ให้เขาวันนี้ฝนตกอากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ มาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 ไปไหนมาสวัสดีค่ะ เอ๊ะ ไปไหนมา อ้วน อ้วน ไปไหนมา มาอีลัว อีลัว อีลัว อ้วนอยู่ไม่ได้ อ้วนอึดอัดแน่นท้องมาก อันจ้ะ เอ๋ อยู่ อยู่ อยู่ไม่เป็นสุขเลย อยู่ไม่เป็นสุข เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำเนาะ อาบน้ำเนาะ อาบน้ำอุ่นๆเนาะ นี่ หน้ามอมๆจะได้หายมอมสักที สิบกว่าวันนี่คุ้นแล้วเนี่ย คุ้นแล้ว สวัสดีค่ะ อันยอง อันยอง เป็นหมาน้อยกินแต่น้ำอะค่ะทั้งวัน เราต้องเอาน้ำไปให้เขากิน อืม วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มากินน้ำ ไม่มีนมให้กิน เดี๋ยวหาตังค์ซื้อนมอยู่ อ้วน อ้วน ดู ดูข้างหลังสิคะ เป่งมากเลยท้อง ดู แอ่นมากเลย นักแอ่นมากเลยดู อ้วน อึดอัดเปล่า อึดอัดเปล่า อ้วน ไปไหนนี่ จะ จะวิ่งออกก่อนเลยนะนี่ จะไปไหน ลัว ไอ้ลัว ไม่ไปละ มา มีไร อยากเล่น มีไรคะ น้องอุ่น เป็นอย่างเนาะ อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย ถ้าใครชอบอุ่นก็อย่าลืมติดตามอุ่นนะคะ อืม กดติดตามไว้นะคะ จะลงคลิปอุ่นให้ดูเรื่อยๆ ใครชอบอุ่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามอุ่นด้วยนะคะ อุ่นจะได้ดังๆ เหมือนพี่หมูทะบ้าง ใช่ไหมอุ่น อุ่นจะได้ดังๆ เหมือนพี่หมูทะบ้างค่ะ อุ่นจะได้มีตังค์ซื้อขนม เพราะว่าอุ่นกินเก่งมากเลยค่ะนี่ ท้องป่องมากเลยดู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  เดี๋ยววันนี้พาอุ่นเข้านอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย